นิทานเรื่องชีวิตแลกเงิน ในตอนสายๆของวันอาทิตย์ เมื่อหลายปีที่ผ่านมา น้องชายของฉันแวะมายืมเงิน ฉันถามเขาว่าเท่าไหร่ เขาบอกว่าเขาต้องการแค่ 20,000 เท่านั้น สามีของฉันทำหน้าเขียว ก็จะอะไรอีกล่ะ ถ้าไม่ใช่เพราะได้ยินเรื่องเงิน 20,000 นั้น น้องชายคนนี้ของฉันไม่ทำการทำงานอะไรเลย เพราะว่าพ่อกับแม่ตามใจตั้งแต่เด็ก และตอนก่อนพ่อและแม่จะสิ้นใจ พ่อกำชับสั่งเสียฉันครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าให้ดูแลน้องชายให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ และเพราะแบบนั้นหลังจากที่ฉันแต่งงานมา น้องชายก็เที่ยวไปเที่ยวมา ขอเงินฉันไปแล้วเป็นแสน พอมายืมก็มักที่จะบอกว่าจะหามาคืน แต่ฉันก็ไม่เคยได้เงินเหล่านั้นคืนเลยสักบาทเดียว คุณอาจจะข้องใจว่าแล้วฉันให้น้องยืมทำไมกัน พูดไปใครก็ไม่เข้าใจ ฉันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกัน แต่ครั้งนี้ฉันตัดสินใจว่าจะไม่ให้แล้ว เพราะว่าแม่สามีเพิ่งจะป่วยเข้าโรงพยาบาล เราใช้เงินจำนวนหนึ่งในการรักษาพยาบาลท่าน และตอนนี้ทั้งบ้านของเราก็มีเงินเหลือในบัญชีเพียงแค่ 20,000 เท่านั้น หากให้น้องชายยืมไปจริงๆ แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้จ่ายกัน ฉันมองหน้าสามี เขาส่ายหน้าไปมา แค่นี้ฉันก็รู้แล้วว่าคำตอบมันคืออะไร อาเหลียงไม่ใช่พี่ไม่ให้แกยืมนะ แต่ตอนนี้ครอบครัวของพี่ ฉันพูดไม่ทันจะจบ น้องชายก็สวนกลับมาทันควัน ไม่ให้ยืมใช่ไหม ได้ เขาทำเสียงเชิดสูงใส่ฉัน พูดจบก็เดินออกจากบ้านไป คุณคิดว่าเรื่องมันน่าจะจบแค่นี้ไหม ไม่เลย มันไม่จบแค่นี้หรอก ที่เขาไม่พูดอะไรมากความ ก็เพราะว่าเขาถือไพ่ที่เหนือกว่าฉันอยู่ในมือแล้ว เดิมทีฉันกับสามีจะออกไปซื้ออาหารมาตุนไว้ ใช้ในอาทิตย์หน้า ก็เลยไม่ปงไม่ไปมันแล้ว ฉันกับสามีนั่งรอไพ่ใบนั้นอยู่ที่ห้องรับแขก อีกครึ่งชั่วโมงต่อมา ก็มีคนมากดออดหน้าบ้าน ไม่ต้องเดา ฉันก็รู้ว่าเป็นใคร อาหุง เปิดประตูให้แม่หน่อย เสียงของแม่ฉันดังขึ้นมาก่อนที่ฉันจะเปิดประตู ทำไมพ่อกับแม่ถึงลำเอียงรักแต่น้องชาย นี่เป็นคำถามที่ติดอยู่ในใจของฉันเสมอมา น้องอยากได้อะไรแม่ก็จะประเคนหามาให้ ทำอย่างกับแม่มีลูกเพียงคนเดียว ทีฉันแม่กลับไม่ทำอย่างนั้น ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า อาเหลียงไปอ้อนแม่ว่าอย่างไร แม่ถึงได้มาหาฉันถึงบ้านอย่างนี้ ฉันรินน้ำให้แม่แล้วก็นั่งลงข้างๆสามี ตั้งแต่วันพรุ่งนี้แม่จะให้อาเหลียงมาอยู่กับพวกแก แกหาห้องให้น้องด้วยนะอาหุง อะไรนะฉันกับสามีพูดพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ก็จะอะไรเสียอีกล่ะน้องชายแกไม่มีงานทำพอมันมายืมเงินพวกแกก็ไม่ให้น้อง งั้นก็ให้มันมาอยู่ด้วยเลยก็แล้วกัน แกสองคนอย่าได้รังเกียจน้องเลยให้ข้าวให้ที่อยู่กับน้องเถอะ ถือว่าทำบุญก็แล้วกัน แม่อาเหลียงไม่ใช่เด็กแล้วนะหนูหางานดีๆให้มันทำกี่ครั้งแล้วมันก็ทำตัวงี่เง่าเลือกแล้วก็เลือกอีก หนูเลี้ยงมันไปทั้งชีวิตไม่ได้หรอกนะแม่ ใช่ละครับแม่อาเหลียงไม่ได้มือขาดขาด้วนซะหน่อย สามีของฉันพูดเสริมในทันที ใช่แล้วอาเหลียงมันไม่ได้เป็นคนพิการแต่มันเป็นน้องของแกนะ ตอนนี้มันจะร่วมลงทุนกับเพื่อน มันมาขอยืมเงินพวกแก แกก็ไม่ให้น้องยืม เพราะอะไรหรอแกกลัวน้องไม่คืนหรอ แกลืมสิ่งที่เตี่ยสั่งเสีย ไว้ก่อนตายแล้วหรออาหุง คำพูดของแม่ทำให้ฉันร้องไห้ออกมา แม่คะอาเหลียงเอาเงินของพวกหนูไปเป็นแสนแล้วนะ หนูไม่เคยทวงน้องเลยสักครั้ง แต่มันก็ควรมีจิตสำนึกนะคะแม่ หากหนูเอาเงินให้กับอาเหลียงไปแล้วพวกหนูจะกินอยู่กันอย่างไรคะแม่ ฉันพูดไปร้องไห้ไป ด้วยความน้อยใจแม่ แม่คะหนูอยากบอกแม่ตรงๆนะคะ ถ้าอาเหลียงเอาเงินของหนูไปค้าขายแล้วขาดทุน หนูจะไม่ว่าอะไรสักคำเลย แต่นี่มันเอาไปกินกินเที่ยวเที่ยว ตอนนี้แม่บอกว่ามันจะเอาไปลงทุนกับเพื่อน จะให้พวกหนูเชื่อมันได้ยังไง มีครั้งไหนบ้างที่มันไม่บอกว่าจะเอาไปลงทุน แต่มีครั้งไหนบ้างล่ะที่มันพูดความจริง หนูบอกแม่เลยนะคะ ครั้งนี้หนูไม่มีเงินให้มันยืม ส่วนเรื่องที่จะมาอยู่บ้านหนู หนูให้อาเหลียงมาอยู่ด้วยไม่ได้หรอก หนูกลัวว่าหนูจะทนน้องไม่ไหว เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวกันซะเปล่าๆแม่มองหน้าฉันอย่างผิดหวังฉันไม่เคยเห็นสายตาของแม่อย่างนี้มาก่อนเลย มันทำให้หัวใจของฉันเจ็บวาบชาไปชั่วขณะ แม่อ้าปากเหมือนจะพูดอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่พูดอะไรออกมา จากนั้นแม่ก็ลุกขึ้น แล้วก็เดินออกจากบ้านไปอย่างเงียบๆฉันมองตามหลังแม่ไป ด้วยความรู้สึกผิด ฉันไม่เคยพูดกับแม่แรงอย่างนี้มาก่อนเลย แม่ผมขาวไปแทบทั้งหัวแล้ว เดินหลังโค้งๆจากไป ฉันรู้แม่คงใจสลาย เพราะคำพูดของฉันในวันนี้ แต่ใครจะไปรู้ว่านั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้พูดกับแม่ แม่คงเสียใจมากและคงไม่รู้ว่าจะบอกน้องชายอย่างไร ท่านคงจะเหม่อลอยจนไม่สนใจกับรถรา ที่วิ่งอยู่บนถนน จนมีชาวบ้านวิ่งมาบอกฉันกับสามีว่าแม่ถูกรถ10 ล้อชน ฉันกับสามีวิ่งไปดูที่เกิดเหตุ แต่ไม่ทันจะได้ดูใจท่านเสียแล้ว ร่างของแม่เลือดอาบไปท่วมตัว ฉันเป็นลมในทันที ที่เห็นสภาพร่างของแม่ หากฉันเอาเงินให้อาเหลียงยืม แม่ก็คงไม่เดินมาหาฉันที่บ้าน และแม่ก็คงไม่ต้องตายด้วยสภาพน่าเวทนาแบบนี้ ฉันผิดเองอาฮวดฉันผิดเอง ฉันมันเป็นลูกที่ไม่เอาไหน ฉันทำให้แม่ใจสลาย อาฮวดฉันจะทำยังไงดี ในงานศพของแม่ฉันไม่มองหน้าอาเหลียงเลยแม้แต่ครั้งเดียว ฉันโกรธน้องจนมองไม่เห็นมันอยู่ในสายตา ใจจริงของฉันอยากจะตรงเข้าไปตบตีมันซะด้วยซ้ำ แต่ฉันก็สงสารแม่เพราะว่าแม่นั้นรักอาเหลียงมากเหลือเกิน ฉันจะทำให้แม่ชอกช้ำใจได้อีกได้ยังไง ฉันบอกกับตัวเองว่า ฉันจะไม่มีทางให้อภัยมันเป็นอันขาด อาอี้บอกกับฉันว่า อาเหลียงนั่งคุกเข่าต่อหน้าโลงศพของแม่เป็นนานสองนาน เขาเอาแต่ร้องไห้เสียใจไม่ยอมกินข้าวกินน้ำ แต่ไม่ว่าอาอี้จะพูดถึงน้องว่าอย่างไรก็ตาม มันก็สายเกินไปเสียแล้ว แม่ไม่มีทางฟื้นคืนมา และมันก็เปลี่ยนความรู้สึกเกลียดชังของฉันไปไม่ได้ แม้จะไม่ใช่ความผิดของคนขับ10 ล้อ แต่เขาก็เอาเงินมามอบให้ฉัน 30,000 บาท หลังจากที่จัดงานศพของแม่เสร็จแล้วฉันเอาเงินทั้ง 30,000 บาทนั้นให้กับอาเหลียง แกจงจำไว้นะอาเหลียง เงินจำนวนนี้เป็นเงินที่แม่ใช้ชีวิต แลกมาให้กับแก พี่หวังว่าแกจะลืมตาตื่นขึ้นเสียที เตี่ยกับแม่จะได้ตายตาหลับ ฉันพูดกับน้องหลังจากที่เอาเงินยื่นให้ อาเหลียงรับเงินจากฉันไป โดยไม่พูดอะไรสักคำ หลังจากวันนั้นฉันก็ไม่ได้ยินข่าวคราวของน้องเลย ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร3 ปีต่อมา ฉันได้รับเช็คธนาคารที่ส่งมาจากกวางตุ้ง เป็นเงินจำนวน 100,000 บาท ในเช็คใบนั้นมีลายมือของอาเหลียงเขียนกำกับไว้ว่า ผมสบายดี เจ้ไม่ต้องห่วง ฉันปล่อยโฮออกมากอดกระดาษแผ่นนั้นไว้กับอก ความรักของพ่อและแม่เป็นความรักที่แท้จริง เป็นความรักที่ไม่มีวันหมดสิ้น แต่สิ่งที่ลูกๆทุกคนพึงรู้ อายุของพ่อและแม่นั้นมีวันหมดสิ้น ยามท่านอยู่จงรีบกตัญญู อย่ารอให้ทุกสิ่งมันสายเกินไป แล้วค่อยมาเสียใจภายหลัง